ตอนนี้ครับหัวรถจักร Alsthom สี่สองหนึ่งสองนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากโรงรถจักรธนบุรีเลยนะครับ เพื่อที่จะไปทำขบวนสองห้าหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนตัวมากลางสายฝนเลยนะผม พนักงานที่หอสัญญาณก็เตรียมสับประแจเพื่อให้ หัวรถจักรไปพ่วงกับ ตู้โดยสารเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีด้านในโรงจักรก็จะมีหัวรถจักร กรุ๊ปนะครับ หมายเลขสามหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ ออกจอดอยู่ด้านนอก แล้วก็หัวรถจักร จี อี เอ สี่ห้าห้าแปด แล้วก็ Alsthom สี่สี่หนึ่งเก้า แล้วก็ สี่ สี่สามศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้หัวรถจักรเคลื่อนตัวมาแล้วผม แม่ ครับ รีบข้ามครับ เดี๋ยวต้องรีบไปตีตั๋วนะครับ เพื่อที่จะไปลงบางละมาดกลับบ้านนะครับ